Hello, welcome to English class with Teacher Grapes. Today we gonna learn about weather.
Hello, welcome to English class with Teacher Grace นะคะ Today we're gonna learn about weather ค่ะ สภาพอากาศนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนนะคะ สภาพอากาศนะคะ เกี่ยวกับการตอบคำถามนะคะ สภาพอากาศอย่างง่ายนะคะ ก็คือเป็นคำถามปลายปิดนะคะ ก็คือนะคะ อย่างเช่นประโยคนะคะ สมมุติว่าคนชื่อ A นะคะ พูดว่า Is it sunny? Is it sunny? นะคะ เสียงมันจะต้องสูงขึ้นเนาะนะคะ ตามหลักการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ Is it sunny? นะคะ เป็นการถามว่าวันนี้เนี่ยมีแดดจัดหรือเปล่านะคะ ทีนี้เวลาตอบเราก็จะตอบว่าอะไรคะ Yes, it is นะคะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะข้อต่อไปเนาะ เป็นการตอบคำถามนะคะ Is it sunny? Is it sunny? นะคะ นักเรียนอย่าลืมออกเสียงนะคะ ท้ายประโยคเนี่ยให้เป็นเสียงสูงนะคะ เพราะว่ามันเป็น intonation นะคะ การออกเสียงระดับประโยคที่ถูกต้องนะคะ Is it sunny? นะคะ นักเรียน look at the picture นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่ sunny ไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นอะไรเอ่ย rainy นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบจะตอบว่าอะไร No, it is not. No, it is not นะคะ ทีนี้คุณครูองุ่นเนี่ยก็จะมีนะคะแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เช่นข้อนี้นะคะ Is it windy? Is it windy? นะคะ อย่าลืมออกเสียงสูงนะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบนะคะ ระหว่าง No, it is not หรือนะคะ Yes, is it นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ ทีนี้ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ number two A ถามว่า Is it cloudy? Is it cloudy? นะคะ ตอบว่าอะไรเนี่ย นักเรียน look at the cloud นะ นักเรียนดูก้อนเมฆสิว่าเป็นยังไงบ้าง มีลักษณะแบบไหนนะนะคะ โอเค เดี๋ยวนักเรียนเลือกตอบเอาเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาเฉลยในคาบหน้านะคะ The last one ข้อสุดท้ายนะคะ Is it cool? Is it cool? นะคะ สภาพอากาศเป็นอย่างไรเนาะ นักเรียนรู้จักประหลอดไหม ดูประหลอดเป็นไงบ้าง ตอบอะไรดี Yes or no นะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนนะคะคำตอบลงในสมุดนะคะ แล้วก็คาบหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ บ๊ายบาย See you next time.